สวัสดีครับผม วันนี้พี่บ่าวเข้าครัวนะครับ มานำเสนอเมนูเด็ดนะครับ เป็นอาหารปักษ์ใต้นะครับผมแกงคั่วกระดูกหมูนะครับ แกงคั่วกระดูกหมู หรือว่าแกงคั่วพริก ถ้าภาษาพื้นบ้านเขาเรียกกันนะฮะแกงคั่วพริก คือนอกจากกระดูกหมูแล้วเนี่ยฮะพวกอาหารประเภทปลานะครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุก หมู ไก่ใช้ได้หมดนะครับ ประเด็นสำคัญในกรณีของซี่โครงหมู หลายๆร้าน หลายๆท่านเอาไปต้มจนเปื่อยนะครับ น้ำจุซซี่ของซี่โครงหมูก็หมดไป เมื่อไปนำไปแกงแล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นเหมือนกับลักษณะคือว่าน้ำแกงไปทางหนึ่ง น้ำแกงหรือน้ำซุปนะฮะกลิ่นหอมของสมุนไพรมันไปทางหนึ่ง มันไม่เข้าเนื้อ เพราะว่าเนื้อมันถูกตุ๋นถูกต้มไปแล้ว เพราะฉะนั้นเน้นนิดนึงเราใช้ให้ถูกกับประเภทนะครับ วิธีการปรุงต่างๆ อาหารทุกตัวเขามี character ของเขา การดัดแปลงเป็นสิ่งที่ดี แต่สุดท้ายและท้ายสุดจุดเหมาะสม จุดเป็นไปได้ด้วยเหตุและผล ฝากทุกท่านนะครับ มันอาจจะเหนียวนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เหนียวมากมายจนกัดไม่ออกไม่ใช่นะครับ ส่วนประกอบวันนี้นะครับสำคัญเลยอันดับแรกก่อนซี่โครงหมูนะครับ ติดเนื้อนิดนึงมากยิ่งดีนะครับน้ำพริกแกงโขลกผสมไปกับกะปิพริกขี้หนูสดนะครับพริกจินดาก็ได้พริกอะไรก็ได้พริกสวนก็ได้ เน้นรสชาติจัดจ้านตามชอบนะครับ และกลิ่นหอมของข่าสด ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูด อันนี้เอาไว้ใส่ตอนท้าย เมื่อปรุงเสร็จแล้วสำคัญครับ ผักสารพัดชนิดผักพื้นบ้านสตอลูกเลี้ยงลูกเนียงถ้าทางใต้ ถ้าทางภาคกลาง ถั่วฝักยาวแตงกวา whatever ที่เราหาได้เอามาทานคู่กัน อีกสักครู่ไปดูขั้นตอนการปรุงด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ น้ำแกง น้ำพริกแกง แล้วก็น้ำสต๊อกจากซี่โครงกำลังทำงานนะครับกลิ่นหอมนะครับ และน้ำแกงก็จะซึมเข้าไปในทุกซอกของเนื้อนะครับ เข้าไปในกระดูกใครที่ฟันแข็งแรงลองมาขบเคี้ยวดูนะครับ มันเผ็ดหอมมัน และที่สำคัญคือไขมันในกระดูก อร่อยมาก